สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับช่องโจ๊กซิ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ ชุดสีนะครับของโซนิกนะครับ ที่ผมกำลังปั้นนะครับ เดี๋ยวเป็นสีไหนเรามาชมกันครับ คลิปนี้ ตอนนี้กระแสโซนิกกำลังมานะครับ ก็เลยทำการปั้นอีกครั้งนะครับ รถนะครับที่มาก็หลายคันแล้วนะครับ แต่ขายหมดแล้วครับ อันนี้ขอปั้นขอปั้นอีกครั้งครับ เดี๋ยวเรามาชมชุดสีกันครับ ในราคาพันกว่าบาทนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็น ปีกข้างนะครับ นี่คือชุดสีในราคาพันกว่านะครับ พันเอ็ดนะครับ อ่ะง่ายๆให้ดูนะครับ งานผมก็ว่ามันเนียนนะครับ เนียนพอสมควรเลยสำหรับราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ลาซาด้า นะครับ ตอนนี้เยอะนะครับ มีทุกสีนะครับ ให้เลือกนะครับ แต่ของผมเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ ปีกข้างหนึ่งคู่ สวยนะครับ ใช้ได้เลย เราจะมาใส่คันนี้กัน นี่ก็จะเป็นบังโคลนหน้านะครับ เราแกะดูก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในราคาพันกว่าบาท มีกี่ชิ้นยังไม่ได้รับดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย นี่บังโคลนหน้านะครับ นะครับ สวยนะครับ สีเนียนเลยทุกคนแล้วก็จะเป็นชุดท้ายนะครับ เฟรมท้ายนะครับ ตัวนี้เขาติดสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ๋อ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยเนียนนะครับ สติกเกอร์ค่อนข้าง มีฟองอากาศนะครับ ไม่น่าเลยนะครับ น่าเสียดายมาก นี่ครับ มีรอยนิดนึงนะครับ ไม่ใช่มีรอยนะครับ มันเป็นรอย มันเป็นสติกเกอร์นะครับ ที่เขาติดมาไม่เนียนนะครับ น่าเสียดายนะครับ ตัวนี้ ให้กี่ดาวดีทุกคน สำหรับการรีวิวครั้งนี้ ผมยังไม่ไม่ได้รีวิวสินค้าให้เขานะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอเช็คของก่อนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเนียนนะครับ ข้างซ้ายเนียนนะครับ แต่ข้างนั้นมีปัญหานะครับ สติกเกอร์มีฟองอากาศนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นฝาครอบท้ายนะครับ ฝาครอบท้าย มาดูกันเลย ตัวนี้สีดำนะครับ ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นี่น่าจะเป็นหน้ากาก เนียนนะครับ ใช้ได้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นครอบคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลชุดบนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ในหนึ่งชุดนะครับ ก็จะมี หนึ่งชิ้น สองชิ้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณแปดชิ้นนะครับ ในราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ รวมส่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ทั้งหมดนะครับ ในหนึ่งคันนะครับ ผมก็จะนำมาใส่คันนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ สีที่ผมใส่นะครับ มันเป็นสีไหนนะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู น้ำเงินดำนะครับ ตอนนี้เราปั้นมาก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ เหลือชุดล้อนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับ ตอนนี้ขาดเครื่องนะครับ ชุดสีเรามีครบนะครับ สวิงอาร์มเรามีนะครับ ขาดล้อกับเครื่องนะครับ ตอนนี้ ชุดสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครที่กำลังหา ไปใช้นะครับ ลาซาด้า นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตอนนี้ของลดราคานะครับ มีเยอะมากนะครับ มีทุกสีนะครับ มีให้เลือกนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ